สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ก้าวสู่ชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยพระคุณ วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในหนังสือกาลาเทียต่อนะครับ เป็นตอนที่ 14 หรือ EP 14 แล้วนะครับ เราก็มาถึงกาลาเทียบทที่ 5 ต่อจากเมื่อวานนะครับ ผมจะสรุปเรื่องราวดังนี้ คือในข้อ 16 ถึง 26 นะครับ ท่านเปาโลก็เพิ่งจะพูดถึงอิสรภาพในพระคริสต์ แล้วก็รีบเตือนทันทีนะครับว่า ถ้าเราใช้เสรีภาพผิด เราก็จะกลับไปตกเป็นทาสของบาปอีก จากนั้นท่านเปาโลก็สอนอย่างชัดเจนว่าการดำเนินชีวิตในชัยชนะนั้น ทำได้ด้วยพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ใช่ด้วยกำลังของตัวเอง มันก็คือการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณนั่นเอง ในข้อ 16 ถึง 18 ท่านเปาโลกล่าวว่า ดังนั้น จงดำเนินตามพระวิญญาณแล้วท่านจะไม่สนองตัณหาของเนื้อหนัง ซึ่งเป็นวิสัยบาปของมนุษย์ พระวิญญาณ ขัดแย้งกับวิสัยบาป ทั้งสองฝ่ายจะต่อต้านกัน สิ่งที่พวกคุณอยากจะทำจึงทำไม่ได้ แต่ถ้าคุณยอมให้พระวิญญาณนำ คุณก็จะไม่อยู่ใต้บทบัญญัติ คือตรงนี้เนื้อหนังท่านเปาโลไม่ใช่แค่หมายถึงเฉพาะเรื่องตัณหาราคะนะครับ แต่คือวิสัยบาป มันเป็นธรรมชาติเก่าของมนุษย์เรา เช่น ความเห็นแก่ตัว ความเอาแต่ใจตัวเอง ความวุ่นวายใจ ส่วนพระวิญญาณบริสุทธิ์ คือพระเจ้าที่สถิตอยู่ภายในตัวเรานะครับ คอยนำพาเรา คอยเตือนเรา คอยให้กำลังใจเรา ท่านเปาโลก็บอกว่า ทั้งสองฝ่ายนี้ต่อต้านกัน ดังนั้น คุณเป็นคริสเตียนคุณจะต้องเลือกให้ชัดนะครับว่า คุณจะให้พระวิญญาณนำหรือจะปล่อยให้เนื้อหนังนำ ในข้อ 19 ถึง 21 ท่านเปาโลก็แจกแจงว่า เมื่อคริสเตียนปล่อยตัวให้เนื้อหนังนำ มันก็จะเกิดผลให้เห็นชัดเจน เช่น การผิดศีลธรรมทางเพศ ความไม่บริสุทธิ์ การลามก กราบไหว้รูปเคารพ ใช้คาถาอาคม หรือความขัดแย้งกัน เช่น โกรธ เกลียด อิจฉาริษยา ความแตกแยก แตกเป็นก๊กเป็นเหล่า ไม่ลงรอยกัน ยุยงปลุกปั่น ก่อความวุ่นวาย หรือการเสพติด เหล้า สุรา ลุ่มหลง ในสิ่งเสพติดทั้งหลาย หรืออะไรในทำนองนี้ ท่านเปาโลเตือนว่า คนที่ใช้ชีวิตแบบนี้จนเป็นนิสัย จะไม่มีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้า หมายถึงไม่ได้เป็นพลเมืองของแผ่นดินพระเจ้า แม้จะอ้างว่าเป็นคริสเตียน นั่นมันก็หมายถึงจะไม่ได้รับความรอดนั่นเองล่ะครับ อ้าว ไหนว่าเรารอดแล้วโดยความเชื่อ ไม่ใช่โดยการประพฤติ แล้วทำไมตอนนี้มาพูดว่า จะไม่มีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้า คือจะไม่ได้รับความรอด พี่น้องที่รักคือตรงนี้คุณจะต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะครับว่าท่านเปาโลกำลังเตือนคนที่ใช้ชีวิตในบาปจนเป็นนิสัยนะครับ ไม่ใช่ทำบาปพลาดพลั้งเล็กๆน้อยๆเป็นครั้งเป็นคราวแต่ว่าทำบาปจนเป็นนิสัยเลย มันก็หมายถึงเขาไม่ได้รับเชื่อพระเยซูจริงๆการรับเชื่อพระเยซูมันไม่ใช่ แค่พูดลอยๆอธิษฐานลอยๆนะครับแต่ว่าจะต้องสำนึกในบาปและกลับใจอยากให้พระเจ้าช่วยให้หลุดพ้นจากอำนาจของบาป แม้ระหว่างทางอาจจะเผลอทำบาปไปแต่เขาก็ฟังเสียงเตือนของพระวิญญาณและก็สารภาพบาปกลับใจใหม่เสมอแบบนี้ ก็จะไม่ใช่ทำบาปจนเป็นนิสัยไงล่ะครับ ส่วนคนที่ทำบาปจนเป็นนิสัยเขาไม่คิด จะรับการเปลี่ยนแปลงจากพระวิญญาณอยู่แล้วดังนั้นกางเขนจึงไม่มีผลอะไรกับเขาเลย เขาจึงไม่รอด และไม่มีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้าไงล่ะครับ ในข้อ 22 ถึง 23 กาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 22 ถึง 23 นี้ก็เป็นข้อพระคัมภีร์ที่โดดเด่นที่สุดนะครับท่านเปาโลกล่าวต่อไปว่าส่วนคนที่ดำเนินชีวิต โดยยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำ จะมีผลลัพธ์ชีวิตเป็นแบบนี้คือ จะมีความรักของพระเจ้า ไม่ใช่แค่รู้สึกดีๆแต่รักแบบเสียสละไม่หวังสิ่งใดตอบแทนใดๆนะครับเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขก็จะเกิดขึ้นในใจเขา แล้วก็จะมีความชื่นชมยินดี ไม่ใช่แค่ดีอกดีใจแต่จะมีปิติร่าเริงเบิกบานลึกๆอยู่ภายในเสมอ จะมีสันติสุขคือไม่ว้าวุ่นใจไม่เครียดวิตกกังวลมีความสงบนิ่งได้แม้อยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่ยากลำบากก็ตาม และจะเป็นคนมีความอดทน มีจิตใจดีมีเมตตามีความดีมีความสัตย์ซื่อมีความสุภาพอ่อนน้อมมีวินัยรู้จักควบคุมตัวเองนี่คือสิ่งที่ท่านเปาโลเรียกว่าผลของพระวิญญาณนะครับ และที่พูดมาเหล่านี้ทั้งหมดไม่ได้มีกฎบัญญัติข้อห้ามเอาไว้เลย คำว่าไม่มีกฎบัญญัติข้อห้ามเอาไว้เลยก็หมายถึงผลของพระวิญญาณมันไม่ได้เกิดจากการที่คุณพยายามทำตามข้อห้ามต่างๆของกฎบัญญัติแล้วจึงจะเกิดผล9อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะต้องมานั่งวัดคะแนนว่าคุณทำดีได้แค่ไหนแล้ว เพราะมันไม่ได้เกิดจากความพยายามตัวคุณเองแต่มันค่อยๆเกิดขึ้นเองอย่างอัตโนมัติ ซึ่งเกิดจากการที่คุณใช้ชีวิตติดสนิทกับพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นประจำฟังเสียงของพระองค์แล้วก็เชื่อฟังทำตามการทรงนำของพระองค์ไปเรื่อยๆ ผลของพระวิญญาณ9อย่างนี้ก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นเองครับ ข้อ 24 ถึง 26 ท่านเปาโลก็สรุปว่าคนที่อยู่ในพระคริสต์หรือเป็นของพระเยซูแล้วก็ได้ตรึงเนื้อหนังวิสัยบาปกิเลสตัณหาต่างๆไว้ที่กางเขนแล้ว ถ้ามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณก็ให้ดำเนินตามพระวิญญาณเถิด หมายถึงชีวิตใหม่ในพระคริสต์คือชีวิตที่จะไม่อ้างสิทธิ์ในตัวเองอีกต่อไป ไม่เอาแต่ใจตัว ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แต่เลือกที่จะเดินตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกๆเรื่อง ให้พระเจ้าเป็นกษัตริย์เป็นศูนย์กลางของชีวิต นี่คือความหมายของคำว่าคนที่อยู่ในพระคริสต์นะครับ จะไม่อวดดี ไม่ยั่วโทสะ ไม่อิจฉากัน เพราะผลของพระวิญญาณนั้นสงบนุ่มนวล ไม่พยายามแสดงตัวว่าเหนือกว่าคนอื่น สรุปประเด็นเฝ้าเดี่ยววันนี้ก็คือชีวิตคริสเตียนไม่ใช่แค่เปลี่ยนความเชื่อ แต่คือการเปลี่ยนผู้นำทางจิตใจ จากการนำตัวเองไปให้พระวิญญาณนำ ความชอบธรรมที่แท้ไม่ได้วัดจากความเคร่งศาสนา แต่วัดจากผลของพระวิญญาณที่แสดงออกในชีวิตนะครับ ถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า มีเรมาพิเศษอะไรที่พระองค์ต้องการจะบอกคุณหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับก็คือ ประการแรก ถ้าเราเดินตามพระวิญญาณ เราจะไม่ตกเป็นทาสของเนื้อหนัง พระวิญญาณก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงโรมบทที่8ข้อ5ถึง6ที่กล่าวว่า เพราะว่าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง ก็ปักใจในสิ่งซึ่งเป็นของเนื้อหนัง แต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณก็สนใจในสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็สอนผมว่าการตกเป็นทาสของเนื้อหนัง มันก็เพราะปักใจอยู่แต่กับเนื้อหนัง หมายถึงการหมกมุ่นอยู่แต่ในสิ่งของโลก เช่น ความสำเร็จ ชื่อเสียง ลาภยศ สรรเสริญ วันๆก็คิดแต่เรื่องเหล่านี้ตลอด ซึ่งหมายถึงการเสพติดความสุข จาก การ มีค่านิยมแบบชาวโลกนะครับ หรืออีกด้านหนึ่งก็คือการเสพติดความสุขจากการทำบาป รู้ว่าบาปแต่ก็เลิกไม่ได้ นี่ก็คือการปักใจกับเนื้อหนังนะครับ ส่วนคนที่ปักใจในพระวิญญาณก็หมายถึง จิตใจของเขาก็จะแนบสนิทกับพระเจ้า อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้า ใฝ่หาความบริสุทธิ์ คิดถึงแต่เรื่องดีงามเสมอ คนแบบนี้แหละที่เรียกว่าดำเนินตามพระวิญญาณ ประการที่2เรมาที่ผมได้รับก็คือ เนื้อหนังและพระวิญญาณเป็นศัตรูกันและจะต่อต้านกันเสมอ เราจึงต้องเลือกข้างให้ชัดเจนนะครับ แล้วพระวิญญาณก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงยากอบบทที่4ข้อ4ที่กล่าวว่าการเป็นมิตรกับโลกก็คือการเป็นศัตรูกับพระเจ้า และอีกข้อในมัทธิวบทที่6ข้อ24ที่พระเยซูกล่าวว่า ไม่มีใครรับใช้เจ้านายสองคนพร้อมๆกันได้ พูดง่ายๆก็คือเราต้องตัดสินใจเลือกข้างให้ชัดเจนนะครับว่าเราจะให้ใครเป็นผู้นำของเรา ประการที่3เรมาที่ผมได้รับก็คือชีวิตที่อยู่ภายใต้การนำของพระวิญญาณจะไม่ถูกพิพากษาลงโทษโดยบทบัญญัติอีกแล้วนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงโรมบทที่6ข้อ14ที่กล่าวว่าท่านไม่ได้อยู่ใต้บทบัญญัติแต่อยู่ภายใต้พระคุณ และอีกข้อก็คือโรมบทที่8ข้อ1ถึง2ที่กล่าวว่า ไม่มีการพิพากษาลงโทษแก่ผู้ที่อยู่ในพระคริสต์เพราะพระวิญญาณแห่งชีวิตได้ปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระแล้วจากความบาปและความตาย พี่น้องที่รักครับการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณพระองค์ก็จะไม่ทรงนำให้คุณทำบาปอยู่แล้วนะครับดังนั้นคุณจึงไม่มีทางที่จะถูกพิพากษาลงโทษตกนรกพระเยซูได้ปลดปล่อยเราเป็นอิสระจากบาปและความตายแล้วเราจึงได้รับความรอดและชีวิตนิรันดร์โดยสมบูรณ์นะครับ ประการที่4เรมาที่ผมได้รับก็คือผลของพระวิญญาณไม่ได้เกิดจากความพยายามด้วยกำลังเนื้อหนังของเรานะครับแต่เกิดจากการติดสนิทกับพระวิญญาณต่างหากละครับ แล้วพระวิญญาณก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงยอห์นบทที่15ข้อ4ที่กล่าวว่า จงเข้าสนิทในเราเพราะกิ่งไม่อาจเกิดผลเองได้ถ้าไม่ติดกับลำต้นนี่คือคำพูดของพระเยซูนะครับ และอีกข้อก็คือ2โครินธ์บทที่3ข้อ18ที่กล่าวว่า แต่เราทั้งหลายไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้วจึงมองดูพระสิริขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วตัวเราก็เปลี่ยนไปเป็นเหมือนพระฉายของพระองค์คือมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับไป เช่นอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าซึ่งเป็นพระวิญญาณ เห็นไหมครับพี่น้อง การเกิดผลของพระวิญญาณ หรือพูดง่ายๆก็คือมีนิสัยแบบพระเจ้า9นิสัย มันไม่ใช่พยายามบังคับตัวเองให้เกิดขึ้นเองนะครับไม่ใช่พยายามสั่งตัวเองให้เป็นคนมีนิสัยที่มีความรัก มีความชื่นชมยินดีมีสันติสุขมีความซื่อสัตย์มีวินัยรู้จักควบคุมตน ไม่ มันไม่ใช่การพยายามใช้เนื้อหนังของตัวคุณเองเพื่อที่จะไปสร้างผลของพระวิญญาณขึ้นมามันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ จุดนี้สำคัญมาก คือตอนที่ผมเป็นผู้เชื่อใหม่ผมยังไม่เรียนรู้วิธีที่จะติดสนิทกับพระวิญญาณ พอผมอ่านพระคัมภีร์ว่าจงทำนั่นจงทำนี่อย่าทำนั่นอย่าทำนี่ ผมก็พยายามที่จะทำตามให้ได้นะครับด้วยเนื้อหนังกำลังตัวเอง ผมก็เลยกลายเป็นคริสเตียนเคร่งศาสนา แต่ต่อมา หลังจากที่ผมได้มีความเข้าใจเรื่อง พระวิญญาณบริสุทธิ์ ได้รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณได้ฝึกเฝ้าเดี่ยวสนทนาสื่อสารสองทางกับพระวิญญาณได้ยินเสียงของพระวิญญาณและเชื่อฟังดำเนินตามพระวิญญาณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกๆวันมันกลายเป็นว่านิสัยแบบพระเจ้า9นิสัยมันก็ค่อยๆเกิดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัตินะครับ คือก็ค่อยๆมีนิสัยเหมือนพระเจ้าไปทีละเล็กทีละน้อยเป็นลำดับไป มันไม่ใช่มีนิสัยแบบพระเจ้าทันทีทันใดในวันสองวันแรกนะครับ กระบวนการนี้จะต้องใช้เวลาหลายปีเลย ผมเฝ้าเดี่ยวมา10 กว่าปี นิสัยจึงค่อยๆเปลี่ยนโดยพระวิญญาณทำงานในตัวผมนะครับ ไม่ใช่พยายามเปลี่ยนนิสัยตัวเอง นี่จึงเรียกว่าผลของพระวิญญาณไงล่ะครับ คุณดูผลไม้สิครับ เช่นลูกแตงโม จากตอนแรกมันก็ลูกเล็กๆ แต่เวลาผ่านไป มันก็จะค่อยๆโตขึ้นโตขึ้น นิสัยแบบพระเจ้ามันก็เป็นเช่นเดียวกัน ผลของพระวิญญาณก็เป็นแบบนั้นแหละครับ ผลมันจะค่อยๆเติบโตขึ้น ตอนแรกอาจจะเห็นแก่ตัวมาก แล้วก็ค่อยๆเห็นแก่ตัวน้อยลงไปเรื่อยๆ รู้จักเสียสละให้คนอื่นมากขึ้นเรื่อยๆ หรือจากตอนแรกยังเผลอทำบาปอยู่บ่อยๆ แต่ติดนิสัยพระวิญญาณนานๆเข้า การเผลอทำบาปก็จะค่อยๆน้อยลงไป และจากคนขี้เกียจไม่ค่อยมีวินัย พอติดสนิทกับพระวิญญาณนานๆเข้า ก็ค่อยๆรู้จักควบคุมใจตัวเองได้มากขึ้น นี่เป็นอัตโนมัติที่เกิดจากการเข้าสนิทกับเถาองุ่นนะครับ ติดสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ อย่าใจร้อน พยายามจะเร่งเปลี่ยนนิสัยตัวเองด้วยกำลังเนื้อหนังตัวเอง โดยปราศจากพระวิญญาณ เพราะมันจะทำให้คุณกลายเป็นคนเคร่งศาสนาโดยไม่รู้ตัวนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าตอนที่ท่านเปาโลเขียนจดหมายฝาก ฉบับนี้ไปถึงชาวกาลาเทีย เขาเป็นคริสเตียนมากี่ปีแล้ว คุณรู้ไหมครับ คือนับตั้งแต่เปาโลเผชิญหน้ากับพระเยซูจนตกม้า แล้วก็รับเชื่อ แล้วเขาก็ไปอยู่ประเทศอาระเบีย 3 ปี แล้วก็ไปเย็บเต็นท์ขายที่บ้านเกิดเมืองทาซัสอีก 14 ปี รวมๆแล้วก็เป็นเวลาถึง 17 ปีเลยนะครับ ที่เขาใช้เวลาเข้าสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นด้วยเวลาถึง 17 ปีมันก็ตกผลึกทำให้เขาเขียนอธิบายเรื่องการดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ ไม่ตามเนื้อหนัง เขียนได้อย่างลึกซึ้ง เขารู้ตัวว่านิสัยเนื้อหนังของเขาค่อยๆถูกพระเจ้าเปลี่ยนไปทีละน้อย ค่อยๆเกิดผลของพระวิญญาณโตขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่ทันทีทันใดนะครับ ดังนั้นคนอย่าใจร้อน ให้คุณเฝ้าเดี่ยวคุยกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไปเรื่อยๆทุกๆวัน เดี๋ยวผลของนิสัยใหม่แบบพระเจ้าเก้านิสัยก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ ผมเองเป็นคริสเตียนมา 25 ปีแล้ว ผมก็ถูกพระเจ้าเปลี่ยนมาเรื่อยๆนะครับ แต่ยังไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ผมก็ยังจะต้องถูกพระเจ้าเปลี่ยนนิสัยอีกหลายๆเรื่อง พี่น้องที่รักความเข้าใจเรื่องนี้มันจึงทำให้ผมอภัยให้กับคนอื่นได้ง่าย ไม่ตำหนิติเตียนใคร และรักคนที่ไม่น่ารักได้ เพราะมีความเข้าอกเข้าใจเรื่องนี้นี่เอง คือกระบวนการถูกเปลี่ยนโดยพระเจ้ามันใช้เวลา ดังนั้นเปาโลจึงสอนว่าแทนที่จะมัวเอาแต่ตำหนิติเตียนกัน ก็ให้เราอธิษฐานเผื่อกันและกันจะดีกว่า ประการที่5เรมาที่ผมได้รับก็คือการเดินตามพระวิญญาณไม่ใช่แค่เปลี่ยนพฤติกรรมภายนอกแต่เปลี่ยนจิตใจข้างในนะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงเอเสเคียลบทที่36ข้อ 26ถึง27 ที่กล่าวว่า เราจะให้ใจใหม่แก่พวกเจ้าและเราจะบรรจุวิญญาณใหม่ไว้ภายในเจ้าทั้งหลาย เราจะเอาใจหินออกจากเนื้อของเจ้าและให้ใจเนื้อแก่เจ้าเราจะใส่วิญญาณของเราไว้ภายในเจ้า และทำให้เจ้าดำเนินตามบัญญัติของเราได้ เห็นไหมครับพี่น้อง เราจะทำตามบัญญัติของพระเจ้าได้มันไม่ใช่ด้วยกำลังเนื้อหนังของเรานะครับพระเจ้าจึงบรรจุวิญญาณของพระองค์ไว้ภายในใจของเราเอาใจหินออกใส่ใจเนื้อ ใจของพระเจ้าเข้าไปแทน และวิญญาณของพระเจ้านี่แหละครับที่ทำให้เราทำตามบัญญัติของพระองค์ได้ ไม่ใช่เพื่อจะรอดนะครับแต่เพื่อเราจะรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจและจะทำให้เราอย่างรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างถูกต้องชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆอีกข้อก็คือฟิลิปปีบทที่2ข้อ13ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ผมระลึกได้ว่า ฟิลิปปีบทที่2ข้อ13นี้กล่าวว่าเพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงทำกิจอยู่ภายในพวกท่านให้ท่านมีความประสงค์และมีความสามารถทำตามชอบพระทัยของพระองค์ เห็นไหมครับพี่น้องพระเจ้าก็คือพระวิญญาณ และพระวิญญาณของพระองค์ก็เข้ามาอยู่ในเราไม่ได้อยู่เฉยๆแต่ว่ามาทำกิจอยู่ภายในพวกเรานะครับ เพื่อให้เรามีเป้าหมายมีความต้องการที่จะทำแบบเต็มใจไม่ใช่ฝืนใจนะครับและก็มีพลังมีความสามารถที่จะทำตามชอบพระทัยของพระองค์ได้ด้วย ดังนั้นพี่น้องที่รักถ้าคุณไม่เคยรู้เรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณไม่เคยรู้วิธีพัฒนาความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระองค์มันก็แย่แล้วล่ะครับ คุณจะกลายเป็นคริสเตียนเคร่งศาสนาโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าจะเข้าสนิทกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างไร ผมได้จัดทำเป็นคลิปไว้แล้วหลายคลิปในซีรีส์ที่เกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ค้นหารับฟังได้จาก playlist ของ YouTube ช่องนี้นะครับหรือ add ไลน์แล้วทักมาคุยกันได้ที่ LINE ID BigBig 477นะครับ เอาละครับถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันให้คุณพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตแต่ละวันโดยฟังเสียงของใครเป็นหลักครับ เสียงของพระวิญญาณที่แผ่วเบาในใจหรือเสียงของโลก และสื่อโซเชียลในมือถือ คุณฟังเสียงของใครมากกว่ากันครับ ทุกวันนี้คุณกำลังดำเนินชีวิตด้วยพลังของตัวคุณเองหรือด้วยพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เวลาล้มลงในบาปคุณต่อสู้ด้วยความพยายามของตัวเองหรือยอมจำนนให้พระเจ้าทำงานในใจคุณ คุณกำลังเห็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์เติบโตงอกงามขึ้นในชีวิตของคุณแล้วหรือยัง หรือชีวิตคุณยังเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว อารมณ์เสียง่ายและเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางอยู่ร่ำไป ขณะนี้สิ่งที่คุณปักใจอยู่ คือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนา หรือสิ่งที่เนื้อหนังของคุณปรารถนา เมื่อมีเวลาและพลัง คุณเลือกทำสิ่งที่จะนำคุณเข้าใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้น หรือถอยห่างออกไปไกลจากพระองค์ ให้คุณสำรวจตัวเองและอธิษฐานขอการเปิดเผยจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ เมื่อรู้ตัวแล้วว่าคุณเป็นอย่างไร ก็ให้ร่วมสนุกกัน โดยพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อ เพื่อชีวิตคุณจะเต็มเปี่ยมเต็มล้นด้วยพระคุณ และคุณจะเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนมากมายได้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ